สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ วันนี้เราจะมาดูการตั้งค่า Moomall กันนะครับ เข้ามาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ เห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ครับ เมนูนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงแชร์นะครับ อันนี้ก็สมาชิกแชร์กันนะครับ อันนี้ข้อมูลส่วนตัวนะครับ นะครับ อันนี้ upline เรานะครับ อันนี้ รหัสเชิญของเรานะครับ นี่โปรไฟล์เรา อันนี้คะแนนที่เรานะครับ ที่เรามีนะครับ ตอนนี้นะครับ ตรงตรงนี้ ทีมงานเรานะครับ ตรงนี้ตำแหน่งเรานะครับ ตำแหน่ง เงินที่เราจะได้นะครับ นะโอเค ตรงนี้ถ้าเราสั่งซื้อจะมีรายการตรงนี้นะครับ หน้าโปรไฟล์นะครับ เราจะเข้ามาเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนภาษา คลิกเข้าไปเลย แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยนะครับ ก็กดยืนยันนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ อันนี้คือรายการสินค้านะครับ ที่กำลังจะจัดส่งให้เรานะครับ นี่นะครับ นะครับ รายการสินค้า อันนี้คะแนนนะครับ คะแนนของเรา เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าบัญชี เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้ครับ ก็ใส่เลขบัญชีนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับผม เพศ วันเดือนปีเกิด ตรงนี้จะเปลี่ยนก็ได้นะครับ อยู่ที่เราเลยนะครับผม โอเค ไปที่หน้าแรกนะครับ จริงๆต้องเปลี่ยนเป็นภาษาภาษาไทยแล้วใช่ไหม เราเลือกแล้วเนาะ โอเค โอเคครับ แรก error หน่อย วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เดี๋ยวนะครับ หรือว่าอยู่ที่เน็ตเรานะครับ อยู่ที่เน็ตเรานะครับผม โอเคนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ การตั้งค่า